สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีเรื่องมาเล่านะครับผม ก็วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์ สมชายนะครับ ก็เดินทางไปร้านเภสัชนะครับ เพื่อขอซื้อยานะครับ พอไปถึงร้านขายยาเภสัชก็ถามว่า สวัสดีครับ รับยาอะไรดีครับ สมชายก็เลยบอกว่า อ๋อ ผมขอซื้อไวอาก้า3เม็ดครับ เพราะว่าวันเสาร์นี้แฟนผมจะมาครับ เภสัชก็เลยบอกได้ครับ ก็เลยจัดยาไวอาก้าให้3เม็ด พอหลังจากวันนั้น พออีกวันหนึ่ง สมชายก็มาที่ร้านขายยาอีก เพิ่นเภสัชจำได้ อ๋อพี่ครับ วันนี้รับยาอะไรครับ สมชายก็เลยบอกว่า อ๋อผมเอายาคาเตอร์เพน1หลอดครับ เภสัชก็บอก โอ้โห อักเสบตรงไหนล่ะครับ สมชายก็บอกว่า ผมอักเสบที่มือครับ เมื่อคืนแฟนผมไม่มาครับ <laughs>